ป่วยไม่ได้มาสวน สี่ห้าวันนะคะ มะระ มะระญี่ปุ่นนี่เขาโตลูกเขาโตเร็วมาก มะระไทยไม่รู้เป็นเหมือนกันหรือเปล่านะนี่ แล้วอันนี้ใช้หมูเท่าไหร่จะยัดไส้พอคะ ดูลูก มีซ่อน มีซ่อนอยู่ใต้ใบเยอะเหมือนกัน เผลอแป๊บเดียวจริงๆ นี่ มะระนี่ ให้ผลเร็วมาก นี่นะคะ ดกซะด้วย โอ้ย อยู่นี่อีกลูกหนึ่ง ยัดยังไงเนี่ย ใช้หมูเท่าไหร่จะยัดพอคะ เป็นรอยเลยโดน โดนตะข่ายนะคะ ไม่ได้มา สี่ห้าวันเอง ยอดอวบมากเลย ยอดก็อวบ นี่ค่ะ นี่ ลูกเบ้อเร่อเลย ลูกใหญ่มาก ตอนนี้ที่ มีให้ผลผลิตอยู่ก็คือมะระเนี่ยแหละค่ะ แล้วเผลอแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวอีกสักสองสามวันเจ้าลูกขนาดนี้ก็จะกลายเป็นลูกขนาดนี้ โตเร็วมาก จริงตั้งใจทำไว้เป็น ซุ้มสำหรับหลบแดดนะ แต่ใบเขาหนามากลมไม่โฟลว์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาว อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ของญี่ปุ่น ของญี่ปุ่นนี่ออกฝักเร็วนะ ฝักยาวมาก ของไทยยังไม่เห็นวี่แววเลย อันนี้เป็นของไทยนะคะ ของไทยก็ใบใบเยอะดีค่ะ ยังไม่เห็นดอกเลย มาสายนะคะ อากาศร้อนมาก เดี๋ยวขอรดน้ำก่อน ก็เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ